สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์ ในช่องพลอยใสรถสวยรีวิวนะคะ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่คอยติดตามดูอยู่ตลอดนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่คอย support กันนะคะ วันนี้พลอยใสมาอัปเดตรถ Altis นะคะรัวๆเลยนะคะ เข้าใหม่นะคะ ทั้งหมดเลยวันนี้นะคะ เข้าใหม่เยอะมากๆสำหรับคันนี้ก็เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด แต่เพิ่มเติมพิเศษมากๆ คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะ ไมล์หลักหมื่นไมล์น้อยแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าใครถามหานะคะ จัดเข้ามาให้แล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน รายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปเช่าซื้อได้เลยนะคะ คันนี้ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และเหมือนเดิมนะคะ ตัวรถของเราไม่เคยกลับสีตัดต่อ ดัดแปลงเครื่องยนต์กอใหม่อย่างแน่นอนนะคะ อันนี้พลอยใส warranty ให้เลยนะคะ แล้วก็ตัวรถ warranty ศูนย์ได้ทุกคันเลยนะคะ สามารถนำสำเนาเล่มไปตรวจสอบได้เลย หากพบเจอนะคะว่าเราหมกเม็ดหรือย้อมแมวขายนะคะ เราทางบริษัทเพชรยนต์ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ อันนี้สร้างความมั่นใจให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายนอกภายในนะคะ เจ้าตัวอันติสสีดำคันนี้เลยนะคะ อันนี้อาจจะอ่าต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่ารถยังไม่ได้ทำการปรับสภาพหรือทำสปาใดๆเลยนะคะ อาจจะมีรอยเปื้อนบ้างนะคะ ฝุ่นเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เราต้องเก็บรายละเอียดให้อยู่แล้วเนาะ อ่ะเริ่มเลยนะคะ คันนี้เป็นโฉม minor change เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับป้ายทะเบียน หกกสเก้าสามหนึ่งแปด กรุงเทพมหานครนะคะ โฉมนี้จะได้มาเป็นไฟ daylight ด้วยนะคะ สี่ดวงสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ไฟ multi-reflector นะคะ ไฟหน้า multi-reflector เป็นหลอดไฟแท้เดิมโรงงานนะคะ ไม่เคยแตก ไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยเคลมนะคะ ฝากระโปรงหน้านะคะ อันนี้เป็นรอยเปื้อนมานะคะ เดี๋ยวต้องเก็บทำความสะอาดนะคะ แต่ว่ารอยขีดข่วนตามการใช้งานนะคะ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่มีรอยชนหนักมาแน่นอนนะคะ ชุดกันชนด้านข้างนะคะ แนบสนิทเลยนะคะ ตัวล้อนะคะ ได้มาเป็นล้อแม็กอลลอย two-tone นะคะ แล้วก็แม็กนะคะ สภาพคงเดิมนะคะ สภาพสวยนะคะ ได้เป็นแม็กเดิมล้อเดิมนะคะ แน่นอนแข็งแรงทนทาน แล้วก็คันนี้นะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ นี่ สัปดาห์ที่ สิบเจ็ด นะคะ คันนี้ แล้วก็สภาพดอกยางนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ได้ยางปีใหม่แล้วก็สภาพยังใช้งานได้อีกยาวๆ เพราะว่าเลขไมล์แค่ สองหมื่นแปดพัน เองนะคะ ดอกยางก็คือยังแน่นๆเลย ต่อมานะคะ ชุดกันอ่าด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มแก้มบุ๋มนะคะ อันนี้เดี๋ยวอ่าเป็นรอยขีดข่วนนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเก็บสีให้ โลโก้มาครบนะคะ ตัวเครื่อง Duo วี วี ที ไอ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้พร้อมทั้งสองฝั่งเลย กระจกตัวรถนะคะ ก็เป็นกระจกเดิมๆนะคะ ไม่เคยแตกไม่เคยชน ด้ามจับประตูนะคะ เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถ ตัดเส้นโครเมียมสวยงามนะคะ มาพร้อมกับระบบสัมผัสด้วยนะคะ สามารถล็อกตัวรถหรือปลดล็อกรถได้เลยนะคะ เพียงแค่เราเอามือแตะนะคะ อันนี้ก็ทันสมัยมากๆนะคะ มาต่อกันที่ด้านท้ายเลยนะคะ ไฟท้ายคันนี้นะคะ สวยงาม ตกแต่งไฟทับทิมด้านล่างโลโก้ตัวรุ่นตัวเครื่องนะคะ มาครบเลย สวยงามมากๆนะคะ เส้นโครเมียมตัดยาวแบบนี้เลย นี่ โดยรวมนะคะ สภาพสวยนะคะ เพราะว่าติดเนี่ยหลายๆคนชื่นชอบ เพราะว่าใช้งานง่ายใช้งานสะดวกแล้วที่อีกอย่างหนึ่งคือด้านในของเขาเนี่ยจะกว้างขวางนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบรถสไตล์กว้างๆเนาะไปต่อที่ด้านในเลย ด้านในเป็นสีดำตัดกับสีเบจนะคะ ซึ่งตัดและออกมาแล้วได้สวยงาม ตัวแผงประตูนะคะต่างๆ ตรงนี้นะคะ ก็ให้ดูสภาพนะคะ ว่ายังอยู่ในสภาพที่ใหม่กริบเลยคันนี้ สภาพดีเลย แล้วก็ปุ่ม Engine Start นะคะ เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อย มาพร้อมกับปุ่มปรับกระจกข้างนะคะ ซ้ายขวาแบบออโต้นะคะตัวแอร์มีมาให้หมด ตัวเบาะนะคะ ได้มาเป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจสีครีมนะคะ สภาพเบาะยังอยู่ในสภาพที่ดีๆอยู่เลย สภาพใหม่มากๆนะคะ คันนี้ได้รถสภาพใหม่สภาพสวยแน่นอน พลอยใสการันตีให้ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถสั่งการจากพวงมาลัยได้ทั้งหมดเลย แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ของเขาเนี่ยออกแบบมาได้สวยงามนะคะ ใช้งานได้ปกติไม่มีชำรุดแน่นอนนะคะ อันนี้ก็รับประกันให้ ต่อมานะคะ ชุดเครื่องเสียงนะคะของเขานะคะ ก็รองรับ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม สามารถเสียบสาย ยู เอส บี ได้นะคะ เหมือนคันที่แล้วเลยนะคะ สภาพของเขาฟังก์ชันของเขาที่คือให้มาครบนะคะ ให้มาครบแล้วก็ตัวเกียร์นะคะ คันนี้ยังไม่ได้แกะห่อพลาสติกเลย แล้วก็อ่ะใครเปิดไว้ไม่รู้นะคะ อันนี้ใครเปิดไว้ไม่รู้เดี๋ยวต้องปิดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวแบตหมด โอเค อ่ะดวงไฟข้างบนนะคะ ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คืออยู่ในสภาพใหม่เอี่ยมทั้งหมดเลยนะคะ มีกระจกสองฝั่งเลยนะ นี่ปิดไป อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน วันนี้มีเวลานะคะ ก็จะให้ดูเครื่องยนต์ไปด้วยเลย อ่ะเปิดมาข้างหลังนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วอันติเขาเป็นรุ่นที่กว้างขวางนะคะ อย่างที่พลอยใสบอกไปนะคะ อันนี้คือเป็นจุดขายของเขาเลย เพราะว่าข้างในเขากว้างขวางและไม่แคบนะคะจนเกินไปนะคะ ก็สะดวกสบายในระยะหนึ่งเลย แต่ให้ดูความใหม่ความสวยความปังนะคะ ลูกค้าไม่มีขาดแม้แต่นิดเดียวเลย อันนี้พี่ๆพลอยใสให้ดูเลยนะคะ แล้วก็ความเป็นระยะห่างหรือ ฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยเขาถือว่าดีเลยนะคะตัว Altis เนี่ยแล้วก็ด้านหลัง พื้นที่เก็บของเขาก็ไม่น้อยหน้าใครเลยนะคะเก็บของได้เยอะนะคะความลึกนะคะความสูงกำลังดีนะคะด้านล่างมีชุดแม่แรงยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือให้นะคะครบคันนะคะตัวยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือคันนี้มีครบเลยแล้วก็รอยเม็ดอาร์คนะคะเรียงสวยๆเหมือนเดิมนะคะรถทุกคันต้องมีทางมะพร้าวนะคะอันนี้ก็คือเป็นรถเดิมๆแท้แน่นอนนะคะไม่เคยบิดไม่เคยเบี้ยวไม่เคยแต่งอะไรมาไม่เคยเก็บงานอะไรมานะคะอันนี้พลอยใสการันตีให้นะคะ สภาพฝาท้ายนะคะก็หัวน็อตทุกตัวนะคะอยู่เหมือนเดิมเลยไม่มีขยับไม่มีการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นฝาท้ายแท้เดิมเลย อ่าแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะคันนี้ตอบโจทย์นะคะแน่นอน เดี๋ยวไปดูตัวเครื่องยนต์กันนะคะ อ่านี่เลยนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะตัวเครื่องเป็น Duo วี วี ที ไอ นะคะเครื่องไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะไม่มีมันไม่มีเยิ้มคานด้านหน้านะคะไม่มีคดไม่มีเบี้ยวนะคะเพราะว่าเราไม่เคยชนมานะคะหัวน็อตต่างๆนะคะอยู่เหมือนเดิมไม่มีการไขหรืองัดแงะใดๆทั้งสิ้นนะคะรอยแต้มสีจากโรงงานนะคะก็ยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ คานด้านหน้านะคะฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะตัวแบตเตอรี่อะไรต่างๆนะคะล้างทำความสะอาดให้นะคะฝาท้ายก็ฝากระโปรงหน้าก็เป็นฝาแท้เดิมนะคะรอยเม็ดอาร์คเรียงสวยๆเหมือนเดิมป้ายมอกครบนะคะโลโก้ครบคันนี้ นะคะโดยรวมนะคะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยสำหรับใครที่อยากได้อัลติสไมล์น้อยนะคะก็ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะไมล์สองหมื่นแปด ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอ่าผ่อน แปดพัน นะคะประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะหากพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจเจ้าอัลติสคันนี้นะคะสีดำป้ายทะเบียน เก้าสามหนึ่งแปด นะคะโทรเข้ามาหาพลอยใสได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า ได้เลยนะคะยินดีให้คำปรึกษาจัด ดันให้ทุกเคสแน่นอนนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเลย โอเคนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ